สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้จะมาเล่า ตำนานเกี่ยวกับความเชื่อของ ฟัน ของตาและยายที่ถอนออกมาแล้วเรานำมาเก็บไว้ มันมี ความเชื่อเป็นยังไงนะครับ ตามที่ได้ไป สัมภาษณ์ตากับยายเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ย ของ นับถือหรือว่า พวกของขลังเขาหายากนะครับ ก็อาศัย ฟันของตากับยายที่ถอนออกมา ฟันที่มันหลวมมันโยกมันเยกแล้วเขาเลยถอนออกเนี่ย เขาก็จะเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับเพื่อที่ มีความเชื่อว่าเป็นสิ่ง ปกปักรักษา เวลาเราออกไปทำงานหรือเวลา ออกไปหางานทำต่างจังหวัดหรืออาจจะอยู่กับบ้านกับอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าไป ทำงานอยู่ที่ทุ่งนาอย่างเงี้ย ไปอยู่นาหรือว่า ไปนอนพักอยู่นาอยู่สวนอย่างเงี้ย เขามีความเชื่อว่า ฟันเนี่ยจะช่วย ปกปักรักษา แล้วมันมีเรื่องเล่าอีกเรื่องเล่าหนึ่ง เขาบอกว่า สมัยก่อนมันไม่มีรถเขาต้องเดินทางไปหาซื้อข้าวต้องเดินทางไปหาแบกน้ำในระหว่างทางครับ เขาเหนื่อยเขาก็เลยพากันนั่งพัก ก็เลยพากันเนี่ยไปนอนนะฮะนอนพักผ่อน เอาพวกน้ำเอาพวกเสบียงอาหาร วางไว้อีกจุดหนึ่งแล้วก็ไปหาร่มนั่งพักพิงนอน แล้วมีคน จะมาขโมยของ ยกตัวอย่างเช่น น้ำแล้วก็ ข้าว จะมาขโมยข้าวครับ พอเข้ามาขโมยปุ๊บ เขามองมาเห็นคนเอ้า มีคนเฝ้าอยู่นี่หว่า ไม่กล้าเข้ามาครับทีเนี้ย พอผ่านไป เดินทางผ่านไปอีกหมู่บ้านนึงไปพักอีก จะมีคนมาขโมยอีก เขา คนที่มันจะมาขโมย เขาวิ่งมาเขากำลังจะอันนี้ครับเขากำลังจะขโมย วิ่งมาได้เหลืออีกประมาณ100 เมตร ก็จะถึงจุดหมายแล้วจะถึงพวกเสบียงแล้วที่กำลังจะขโมย ปรากฏว่าเห็นคนครับเห็นคนเดินป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณ รอบๆเสบียง ของคนที่ไปหามา ซึ่งเขากำลังนอนพักอยู่ เห็นคนกำลังเดินป้วนเปี้ยน ไม่กล้าเข้ามาขโมย อันนี้เป็นความเชื่อที่ยายเล่าให้ฟังครับ แกบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีจริงนะครับ มีจริง ก็เลยเป็นที่มาของการถือฟันเก่าที่หลุดล่อนออกมา ไม่ว่าจะเป็นของตาของยายของปู่ของทวดของย่านะครับ เขาจะเก็บไว้ให้ลูกหลานนะเพื่อปกป้องรักษาเราแบบนี้แหละนะ ไม่ให้ใครมาขโมยนะครับ พวกปู่ย่าหรือว่าตากับยาย เหมือนมันจะเป็นเห็นรูปคนนะคอยปกปักรักษาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน มันก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาขโมยนะ หรือไม่ว่าเราจะไปนอนนะครับ เดินทางสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีรถมีลาครับ ต้องเดินไป ไปไหนมันก็ต้องเดินไป ค่ำไหนนอนนั่นครับ การที่ถือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฟันของตาของยายของปู่ของย่าไปด้วย เวลาเรานอนพักผ่อน มันก็เหมือนกับมีคนเนี่ยมาเดินบริเวณรอบๆเราเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ มันก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งครับ ในขณะที่เรานอนหลับอยู่ ก็จะมีเหมือนวิญญาณเหมือนคนน่ะ มาเดินบริเวณรอบๆ ก็เดินปกปักรักษาเราครับ เมื่อมีโจรหรือมีผู้ร้ายหรือว่ามีใครก็ดีที่คิดประสงค์ร้ายกับเราครับ เขาจะไม่กล้ามาทำร้ายตัวเรา เพราะเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีคนเดินป้วนเปี้ยนอยู่นั่นนะ ถึงแม้เขามองมาเขาจะเห็นเรานอนอยู่ แต่เขาก็ยังเห็นคนเดินป้วนเปี้ยนบริเวณรอบๆเรานะครับ ก็เลยเป็นความเชื่อออกมาว่าเฮ้ยไปไหน คนสมัยก่อนไปไหนไปเอาของหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะชอบพกนะครับ พกฟันที่มันหลุดมาล่อนออกมา อันนี้เป็นความเชื่ออีกตำนานหนึ่งที่มีอยู่จริงครับ ยายกับตาเล่าให้ฟัง หวังว่าคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับ หรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมีจริง ก็อยากให้รู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยประวัติเล่าขานกันมามันยาวนานนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะ ตั้งแต่สมัยโบราณที่เขาเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆ จนมาถึงทุกวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะฟังอย่างเพลิดเพลินและก็สนุก แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์ต่อไปสวัสดีครับ